ระทึก พายุงวงช้างถล่มอำเภอบางบ่อ
นี่พายุครับ
พัดบ้านพังเสียหายห้าหลัง
นี่นะพายุนะดูนะโอ้โห
เผยภาพจากคลิปของพลเมืองดี ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเด็กมันห้าว
ไปหมดแล้วครับหลังคงหลังคา
อยากกินข้าวผ่านธูป บันทึกเหตุการณ์ขณะเกิดพายุฝน
ไปแล้วครับเส้นเป้งนะครับ
พัดกระหน่ำม้วนตัวเป็นเกลียว งวงช้าง ถล่มบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลเปร็ง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ พังเสียหายไป ห้า หลังโชคดีไม่มีคนเจ็บหรือเสียชีวิต ด้านนายอำเภอบางบ่อ สั่งฝ่ายปกครองในพื้นที่เข้าสำรวจและช่วยเหลือด่วน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายความมั่นคง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งเหตุพายุงวงช้างพัดถล่มบ้านเรือน ประชาชน พังเสียหายจำนวน ห้า หลังคาเรือน เหตุเกิดในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลเปร็ง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานไปยังกำนันตำบลเปร็ง และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม ให้การยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ขณะที่เกิดพายุฝน พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง แล้วม้วนตัวเป็นเกลียวงวงช้าง หอบเอาหลังคา และผนังบ้านเรือนประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกระเบื้อง สังกะสีและไม้ พัดลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วตกลงไปในน้ำ ขณะเกิดเหตุเจ้าของบ้านพากัน หอบหิ้วลูกหลานวิ่งหนีตายเข้าไปหลบในรถยนต์ ทำให้รอดได้อย่างหวุดหวิด โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เข้าสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้น พร้อมรายงานให้นายอำเภอรับทราบ เพื่อจัดทีมเข้าสำรวจ และพร้อมให้ความช่วยเหลือในเหตุการณ์ครั้งนี้ หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
นี่พายุครับ
วิ่งไปหาโรงงานไปแล้วอ่ะ
นี่ครับพายุนะดูนะโอ้โห ไปหมดแล้วครับหลังคงหลังคา ไปแล้วครับเส้นเป่งนะครับระมัดระวัง